วัฏจักรแห่งการเปลี่ยนแปลงของทั้งดาวดีและดาวร้าย จะนำมาซึ่งโอกาสที่มาพร้อมกับอุปสรรค ลัคนาราศีมิถุน สัญญาณแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญกำลังเริ่มขึ้น ความรับผิดชอบ การเติบโต การกำหนดทิศทางเป้าหมายที่ชัดเจนกว่าเดิม ค้นพบความต้องการที่แท้จริงของตัวเอง เกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการทำงาน เพื่อนำไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น การขับเคลื่อนชีวิตที่มีการผลักดันร่วมกับผู้อื่น ไม่ใช่การทำแต่เพียงลำพัง ความสัมพันธ์ที่เข้ามาแบบเกื้อหนุน การได้ปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่ แล้วนำมาซึ่งโอกาสทางการเงินที่มากขึ้น มีโอกาสหรือว่าลาภผลจากแดนไกล ความหมายทั้งหมดที่ว่ามานี้จะเกิดขึ้นเมื่อใดและเข้ามาในรูปแบบใดก็ได้ จากนี้ไปจนถึงสิ้นปี สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน ก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรก สำหรับช่องนี้นะคะ การตีความจะยึดดูจากลัคนาเป็นหลัก ลัคนากับราศีต่างกันนะคะ ลัคนาจะหาได้จากการผูกดวงค่ะ ที่ทราบเวลาเกิดที่ชัดเจน ส่วนท่านใดนะคะที่ไม่ทราบเวลาเกิด ก็ฟังจากราศีตามเดือนเกิดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางได้ คลิปนี้นะคะ เรายังคงเป็นคลิปพิเศษอยู่นะคะ เราเพิ่งจบคลิปของพระราหูกับมฤตยูไป ส่วนคลิปนี้จะพูดถึงอิทธิพลของพระเสาร์กับพระพฤหัสค่ะ ที่จะย้ายในเดือนพฤษภาคมนี้เหมือนกัน ซึ่งดาวสองดวงนี้นะคะ ถือว่าเป็นดาวคู่ตรงข้ามกันโดยธรรมชาติค่ะ ประธานดาวฝ่ายดีกับประธานดาวฝ่ายร้าย ดาวแห่งโอกาสนะคะ และดาวแห่งความมานะพยายาม แต่มักจะมาในรูปแบบของอุปสรรคค่ะ เพื่อที่จะดึงศักยภาพบางอย่างในตัวคุณออกมา สำหรับดาวพฤหัสนะคะ จะเห็นว่าหลังจาก 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะคะ จะมีอิทธิพลอยู่ที่ราศีมิถุนและราศีกรกฎ ส่วนดาวเสาร์ก็เช่นกันค่ะ การขยับครั้งนี้นะคะ ก็มาเพียงแค่ชั่วคราว หลัง 22 สิงหาคมนะคะ ก็จะถอยหลังกลับมากุมร่วมกับพระราหูที่ราศีกุม ฉะนั้นนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงกลางปีกับปลายปีนี้นะคะ จะให้ผลที่แตกต่างกัน มาดูกันนะคะว่าคุณควรใช้เวลาไปกับเรื่องอะไรให้เป็นประโยชน์สูงสุดนะคะ ในช่วงกลางปี หรือนะคะควรเตรียมตัววางแผนสำหรับการเดินหน้าต่อ หรือว่าต้องปรับเปลี่ยนนะคะ มาตั้งรับประคับประคองสถานการณ์ในช่วงปลายปีอย่างไร แต่ก่อนที่จะไปฟังการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ S.Sister นะคะกำลังจะเปิดสอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้น เป็นคอร์สออนไลน์ค่ะ อยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนได้ จะเริ่มกันในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถือโอกาสนะคะที่ดาวสำคัญสำคัญย้ายค่ะ เป็นจุดตั้งต้นของการทำสิ่งใหม่ๆ หลักสูตร 6 เดือนนะคะ คือเรียนกันแบบเอาไปใช้งานได้จริงค่ะ ไม่ใช่แค่รู้แต่ทฤษฎี ท่านใดนะคะสนใจอยากที่จะวิเคราะห์ดวงดาวเพื่อวางแผนชีวิตตัวเองได้ สามารถเข้ามาฟังเนื้อหาหรือว่าทิศทางการสอนก่อนตัดสินใจได้นะคะ ที่กลุ่มผู้สนใจเรียน การสมัครก็ตามหน้าจอที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะ หรือท่านใดนะคะที่เพิ่งมาเห็นคลิปนี้แบบกระชั้นชิดแล้ว เป็นผู้ฟังใหม่ แต่ว่าสนใจอยากเรียน ก็คอมเมนต์ว่าสนใจเรียนไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้ค่ะ เดี๋ยวจะส่งช่องทางการติดต่อนะคะ เพื่อแจ้งรายละเอียดเพิ่มเติมให้ ขอประชาสัมพันธ์สั้นๆไว้เท่านี้ค่ะ ซึ่งทั้ง 12 ลัคนาราศีนะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่เราอยากแนะนำเหมือนกันก็คือ อยากให้คุณดูคลิปนะคะของราหูที่เพิ่งทำจบไปเป็นหลักค่ะ เพราะว่าทั้งราหูและก็มฤตยูนะคะ เขาส่งผลอยู่ในตำแหน่งที่ตัวเองอยู่ณปัจจุบันนะคะ ไม่ขยับไปไหน อย่างน้อยนะคะก็ 1 ปีครึ่งสำหรับราหู ส่วนมฤตยูนะคะมีผลถึงปี 2572 ซึ่งจะเหมาะนะคะกับการวางแผนภาพรวมได้ดีค่ะ ส่วนดาวเสาร์แล้วก็ดาวพฤหัสนะคะ ให้พิจารณาเป็นจุดเสริมค่ะ ทั้งด้านที่ดีและเสียประกอบกัน เพราะว่าดาวจะอยู่ในแต่ละตำแหน่งนะคะ แค่ชั่วคราว จะมาดีมาเสียนะคะ ก็ส่งผลแค่ช่วงสั้นๆ แต่ก็จะมีอิทธิพลต่อการเปลี่ยนแปลงพอสมควร แค่มาเร็วไปเร็วค่ะ การตีความจะแตกต่างกันในคลิปพิเศษทั้ง2คลิปนี้นะคะ แต่ก็ควรที่จะดูควบคู่กันค่ะ เพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุด ลัคนาราศีมิถุน ดาวพฤหัสเป็นตัวแทนที่มาจากภพปัตตนิแล้วก็กัมมะ ดาวที่เกี่ยวกับผู้คนรอบข้างนะคะ แล้วก็อาชีพการงานของคุณกำลังเปลี่ยนบทบาท หลังวันที่ 13 พฤษภาคมค่ะ จะเข้ามาอยู่ในภพตนุกุมลัคนานะคะ 150 วัน ประมาณ 5 เดือน ได้มาตรฐานเป็นอุดมเกณฑ์ และปลายปีนะคะที่ภพกดุมภะอีก 82 วันค่ะ ประมาณ 2 เดือนครึ่ง ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีทั้งคู่ ซึ่งถ้าใครนะคะคุณได้ดูคลิปภาพรวมปี 2568 จะเห็นนะคะว่าเราจัดให้ช่วงกลางปีของลัคนาราศีมิถุนอยู่ในโซนสีเขียว แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอุปสรรค และปลายปีนะคะอยู่ในโซนสีเหลือง ตรงนี้บ่งบอกแล้วนะคะว่าจะทำอะไรก็ควรรีบทำค่ะ หรืออะไรนะคะที่รับมืออยู่ก็ควรหาทางตั้งหลักปรับตัวให้ไว เพราะว่าช่วงกลางปีนี้ถือว่าเป็นช่วงที่สำคัญมากๆสำหรับพวกคุณ จุดเปลี่ยนที่สำคัญต่างๆจะอยู่ที่ช่วงนี้ การให้ผลนะคะที่มันจะเป็นไปในทางบวกได้นั้น หมายถึงการใช้ชีวิตที่มีแบบแผนนะคะ ไม่ใช่การหวังพึ่งน้ำบ่อหน้า คุณคิดถึงหลักความเป็นจริงไปด้วยก็ได้ค่ะ ว่าการใช้ชีวิตของคนเราสมัยนี้ เราประมาทกันไม่ได้อยู่แล้วนะคะ แค่ใช้โหราศาสตร์นะคะ ให้รู้จังหวะว่าช่วงไหนควรทำอะไร หรืออย่างน้อยถ้าจะต้องหยุดนิ่งอยู่กับที่หรือว่าเดินหน้าได้ช้า ก็ดีกว่าเดินถอยหลัง และที่จัดให้อยู่ในโซนสีเขียวนะคะ ก็ถือว่าคุณมีตัวช่วยค่ะ ทั้งดาวพฤหัสนะคะที่กลับมาเดินหน้าเป็นปกติในช่วงกลางปี และราหูที่เป็นเกษตรอยู่ในภพสุภะ และสำหรับโซนสีเหลืองก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่บางอย่างบางเรื่องคุณอาจจะต้องดึงจังหวะหรือว่ารอโอกาสนะคะในช่วงนั้น ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของผู้คุณแต่ละคนด้วย และสำหรับผู้ที่ติดตามช่องกันมา คุณจะรู้นะคะว่าดาวส่วนใหญ่ มักที่จะโคจรวิปริตหรือว่าเดินผิดปกติกันในช่วงปลายปี หรือว่า4เดือนสุดท้าย ดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ก็เช่นกันค่ะ ฉะนั้นบางอย่างบางเรื่องคุณอาจจะต้องปรับเปลี่ยนวิธีการรับมือนะคะ มีแผนสำรองให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในช่วงนั้น และที่มีความสำคัญมากๆก็คือช่วงรอยต่อนี้แหละค่ะ เริ่มจะมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะ ส่งสัญญาณให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงบางอย่างแล้ว อย่างของลัคนาราศีเมษนะคะ ดวงเมือง เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดนะคะในวันที่ 28 มีนาคม และเรื่องของผลประโยชน์ระหว่างประเทศ ก็ทำให้มีผลกระทบกับเรื่องอื่นๆตามไปด้วย ส่วนของพวกคุณนะคะ แรงสั่นสะเทือนจากการย้ายของราหู คือความกล้านะคะจากการลงมือทำในสิ่งที่ไม่เคยทำ ผ่านการเรียนรู้ปรับตัวนำมาสู่การตกผลึกนะคะ หลังจากนี้นะคะจะเป็นการกำหนดทิศทางเพื่อเป้าหมายที่ชัดเจนมากขึ้น มาอยู่ในจุดที่จะมีคำถามกับตัวเองนะคะ มีข้อสงสัย และจะค้นพบความต้องการที่แท้จริงได้ในที่สุด ตำแหน่งนี้นะคะเป็นตำแหน่งของปรัชญาค่ะ ความเชื่อความศรัทธา ศิลปะนะคะ เชิงจิตวิญญาณ ต่างถิ่นต่างแดน ศีลธรรมความถูกต้อง ความรู้สึกที่อยากจะเปลี่ยนเส้นทางชีวิตนะคะ ความฝันนะคะที่เคยคิดเริ่มเปลี่ยนไป มีสิ่งที่เข้ามากระตุ้นหรือว่าทำให้คุณได้ฉุกคิดค่ะ เช่นว่าอยากที่จะเปลี่ยนสายงานอาชีพ เปลี่ยนบทบาทหน้าตาทางสังคม หรือว่าตัดสินใจย้ายถิ่นฐานที่อยู่นะคะ หรือว่าเรียนต่อ ที่ว่ามานี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างนะคะ การผลักดันเพื่อเปลี่ยนไปสู่สิ่งที่ดีกว่าณปัจจุบันนี้มีหลายรูปแบบ และโดยเฉพาะนะคะ คนที่ทำงานที่อยู่ในเส้นทางของราหูอยู่แล้ว จะมีความก้าวหน้าอย่างเห็นภาพได้ชัด ยกตัวอย่างนะคะ บางสายงาน โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับต่างถิ่นต่างแดนค่ะ งานที่ต้องใช้ภาษาที่สองทุกรูปแบบนะคะ ยังคงมีความมั่นคง หรือว่าได้ร่วมงานกับทีมงานต่างชาติแบบที่ไม่คาดคิด หรือว่าได้ไปนะคะศึกษาเรียนต่อในต่างแดนสมความตั้งใจ หรืออาชีพที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณโหราศาสตร์นะคะ ก็จะมีรางสังหรณ์ที่แม่นยำ จะศึกษาได้อย่างลึกซึ้ง หรือจากที่สนใจนะคะในหลักคำสอนทางพุทธศาสนา ก็จะเริ่มปฏิบัติหรือว่าศึกษาอย่างจริงจัง เพราะว่าการโคจรนะคะของดาวบ่งบอกว่าสิ่งที่เคยอยู่ในมุมมืดนะคะ หรือว่าเป็นการซุ่มคิดซุ่มทำ จะมาอยู่ในจุดที่เปิดเผยหรือว่าเปิดตัว หรือนะคะจากที่หลบไปตั้งหลักนะคะ ก็เหมือนพร้อมที่จะกลับมาเผชิญหน้ากับโลกกว้างอีกครั้ง บางส่วนที่ผ่านมานะคะก็อาจจะรู้สึกโดดเดี่ยวค่ะ หาคนเข้าใจได้ยาก หลังจากนี้นะคะ อิทธิพลในทางลบจะค่อยๆคลายลง มันอาจจะยังไม่ได้หมดไปซะทีเดียว ส่วนพลังงานของดาวพฤหัสนะคะ จากภพวินาศมากุมลัคนา ประธานดาวฝ่ายดีนะคะ ส่งพลังมาที่ตัวตนของคุณโดยตรง อย่างน้อยความมั่นใจในตัวเองจะกลับมาค่ะ หลายๆอย่างนะคะ ความคิดจะเริ่มตกผลึก และอยู่ในจุดนะคะที่จะมีคนให้ความเคารพและก็เชื่อถือ แต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องปูรากฐานทำในสิ่งที่เสียสละหรือว่าเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นมาก่อนด้วยส่วนหนึ่ง และผลงานนะคะที่ทำอย่างตั้งใจ จากที่อยู่ในเงามืดหรือว่าปิดทองหลังพระ ก็จะเริ่มเป็นที่ประจักษ์ การเป็นที่ยอมรับ ลองสังเกตดูนะคะว่าน่าจะมีทิศทางหรือว่าสัญญาณที่ดีบางอย่างเข้ามาค่ะ การได้รับโอกาส การหยิบยื่นเอื้อประโยชน์ ส่วนจะมากหรือน้อยไม่สำคัญนะคะ สำคัญตรงที่ทำให้คุณสามารถไปต่อได้ หรือแค่เข้ามาจุดประกายก็ยังได้เหมือนกัน และอย่ามองว่าการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมันจะเป็นเรื่องแย่เสมอไปนะคะ บางคนช่วงก่อนหน้านี้ก็อาจจะซุ่มฝึกฝนหรือว่าซุ่มเรียนอะไรมาบางอย่าง เริ่มที่จะมีวิชาติดตัวนะคะ สามารถเอามาใช้ประโยชน์ในจังหวะนี้ได้ หรือจากที่สร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ ก็เริ่มที่จะเห็นทิศทางนะคะ ได้รับการตอบรับที่ดีขึ้น ตรงนี้นะคะก็ต้องฝึกฝนทักษะอื่นๆประกอบเพิ่มเติมด้วย ทุกอย่างมันต้องสอดคล้องนะคะ มีที่มาที่ไปค่ะ หรืออย่างน้อยนะคะ คุณกล้าพาตัวเองออกมาจากสภาพแวดล้อมที่ไม่ส่งเสริม ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญเหมือนกัน ความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ดาวพฤหัสย้าย จะมาในลักษณะที่เกื้อหนุนกันค่ะ คนที่ไม่ส่งเสริมจะเริ่มทยอยออกไปจากชีวิต และด้วยความที่เป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะคะ เหมือนมาได้จังหวะของการเปลี่ยนแปลงพอดี เริ่มอยากทำงานที่มีคุณค่ามากกว่าการทำงานตามคำสั่ง ให้คนได้เห็นนะคะความเป็นตัวตนที่แท้จริงของคุณ ซึ่งถ้าจะให้สอดคล้องกับดาวพฤหัสก็จะเหมาะกับการเป็นที่ปรึกษานะคะ การให้ความรู้หรือการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น เรียบเรียงผ่านประสบการณ์ชีวิตของคุณที่ผ่านมาก็ได้ ถ้าคุณอยู่ในช่วงวัยนะคะที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอประมาณ ดาวพฤหัสจะเหมาะกับการเป็นสาระแล้วก็การให้ประโยชน์ค่ะ คนที่ทำงานประจำนะคะ มีรายได้ที่แน่นอน คุณมีโอกาสเติบโตชัดเจน ต่อให้จะมีการโยกย้ายนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม หรือว่าได้ทำงานที่เหมาะสมกับตัวตนมากขึ้น ได้รับมอบหมายโปรเจกต์งานนะคะ ที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถและความไว้วางใจ ยิ่งจะต้องนะคะไปอบรมทีมงานใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาจะยิ่งดีค่ะ คือการได้รับโอกาสนะคะที่ทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าและก็ศักยภาพในตัวคุณ ส่วนเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ผลงานนะคะเริ่มสะท้อนความเชี่ยวชาญความชำนาญเฉพาะตัวคุณค่ะ ความเป็นตัวตนของคุณกับสินค้าหรือว่าบริการมันเริ่มจะหล่อหลอมรวมกัน คนจะรู้จักคุณนะคะจากเนื้อหาจากผลงานที่คุณทำมากกว่าโฆษณาชวนเชื่อ และบางคนนะคะก็อาจจะมาถึงจุดของการเปลี่ยนภาพลักษณ์ค่ะ การเป็นที่รู้จักในแวดวงสังคมการทำงานมากขึ้น เป็นจุดที่คุณนะคะจะรู้คุณค่าของตัวเอง และกล้าที่จะตั้งราคาหรือว่าวางโครงสร้างระบบงานใหม่ๆออกมา ส่วนความหมายนะคะที่มาจากภพปัตตนิ แน่นอนนะคะว่าการขับเคลื่อนของคุณจะต้องมีการผลักดันร่วมกับผู้อื่นค่ะ บางสถานะจะเข้ามามีบทบาทกับการตัดสินใจของคุณด้วยส่วนหนึ่ง ทั้งการมีคู่หุ้นส่วนหรือว่าเพื่อนนะคะที่คนรู้จักใหม่ๆเข้ามา หรือต่อให้นะคะคุณจะเป็นคนโสด แต่ว่ามีดาวคู่ครองนะคะเข้ามาก็ไม่จำเป็นนะคะว่าคุณจะต้องเปิดใจเหมือนกันหมดทุกคน คุณอยู่ในบทบาทของการเป็นคู่ชีวิตตัวเองก็ยังได้ค่ะ คือดูแลตัวเองได้ดีขึ้น คุณเคยได้ยินคำว่าตกหลุมรักตัวเองไหมคะ บางทีคนเราไม่จำเป็นนะคะที่จะต้องดูดีเพื่อใคร แต่สามารถที่จะฉายแสงเปล่งประกายในแบบของตัวเองได้อย่างเต็มที่ บางคนผ่านเรื่องราวที่ยากลำบากมาด้วยตัวเองนะคะ แล้วหันกลับมาภูมิใจในตัวเองค่ะ คนอื่นไม่รู้แต่ตัวคุณเองที่รู้ว่าเราผ่านอะไรมามากแค่ไหน เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะคือสัญลักษณ์ของการยอมรับ ความเมตตาและความเข้าใจ ที่เราสามารถมอบให้กับตัวเราเองก็ได้เช่นกัน บางคนนะคะคุณตกผลึกกับชีวิตมาพอสมควร และพบว่าการมีความรักแบบครอบครองนะคะมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นเสมอไป ถ้ามีแล้วนะคะไม่ได้ทำให้ชีวิตดีขึ้น ก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมี และในขณะเดียวกันนะคะกับบางคนก็อาจจะมีคนเข้ามาขายขนมจีบค่ะ จะเปิดใจหรือไม่อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าดาวพฤหัสนะคะให้ผลแค่ช่วงสั้นๆ บางทีเข้ามาแล้วผ่านมาแล้วก็ผ่านไป ซึ่งดาวพฤหัสนะคะเป็นตัวแทนคู่ครองคนรักของคุณ และสถานะอื่นๆนะคะที่เป็นเพศตรงข้าม พื้นฐานแล้วนะคะเขาย่อมที่จะมีความเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ ซึ่งการที่ดาวพฤหัสกุมลัคนานะคะไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรอกค่ะ ตรงส่วนนี้นะคะเราก็เลยอยากให้คุณฟังเพื่อไปสังเกตนะคะ ลักษณะของคู่ครองคนรักตัวเองกันดู ตรงนี้เป็นหลักการนะคะ อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนค่ะ มันขึ้นอยู่กับดาวในพื้นดวงกำเนิดของแต่ละคนด้วยว่าคู่ครองส่งเสริมมากน้อยแค่ไหน ซึ่งแน่นอนนะคะว่าลักษณะอย่างดาวพฤหัสจะไม่ใช่คนที่ทำให้หัวใจของคุณเต้นแรงนะคะ แต่ว่าเป็นคนที่ทำให้หัวใจของคุณรู้สึกปลอดภัยค่ะ เขาอาจจะไม่ได้ถนัดพูดคำหวานนะคะ แต่มักที่จะแสดงออกด้วยการกระทำที่มีความเข้าใจในตัวคุณอย่างลึกซึ้ง และก็ไม่ใช่คนที่จะทำให้คุณนะคะตกหลุมรักแบบไฟช็อตค่ะ แต่เขาจะเป็นคนที่รับฟังคุณได้โดยที่ไม่ตัดสิน ทำให้คุณนะคะสามารถเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่ต้องพยายาม และใครนะคะบังเอิญว่าโชคดีได้เจอคนลักษณะนี้ในช่วงเวลาที่ว่านะคะ ถึงแม้ว่าดาวจะอยู่แค่ช่วงสั้นๆ แต่จะเป็นช่วงเวลานะคะที่มีความหมายนี้ เขาจะพาให้คุณเติบโตและเรียนรู้นะคะ ว่าความรักที่แท้จริงมันควรที่จะอบอุ่นอย่างไร แต่ถ้านะคะมีคนเข้ามาไม่ใช่ลักษณะอย่างที่ว่านี้ ก็รับไว้พิจารณาเฉยๆก่อนค่ะ ยังไม่ต้องรีบสรุปใครเร็วจนเกินไปก็ได้ สำหรับคนที่มีคู่ครองนะคะ การที่ดาวเพิ่งผ่านภพวินาศมา คุณก็น่าจะผ่านเรื่องยากบางอย่างมาด้วยกันค่ะ ถ้าคุณสามารถประคับประคองกันมาถึงณเวลานี้ได้ก็ถือว่าเก่งแล้วนะคะ ในช่วงรอยต่อนี้นะคะ อาจจะยังมีร่องรอยของบาดแผล หรือว่ารอการฟื้นตัว หรือจากที่คู่ครองของคุณเจ็บป่วยก็จะค่อยๆกลับมาดีขึ้น ดาวตัวแทนคู่ครองนะคะเพิ่งผ่านจุดของเงามืดค่ะ จะค่อยๆเริ่มกลับมาเป็นตัวของตัวเองได้มากขึ้น หรือนะคะถ้ามีเหตุให้คุณจะต้องห่างเหินกันไป แต่ถ้าคุณนะคะยังมีวาสนาต่อกัน ก็จะสามารถกลับมาปรับความเข้าใจกันได้ ซึ่งเกณฑ์นี้สามารถใช้ได้กับสถานะอื่นๆด้วยนะคะ เช่นคู่หุ้นส่วน คนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตคุณค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเป็นความสัมพันธ์ที่สอดคล้องกันทางความคิด หรือว่ามีวิสัยทัศน์นะคะที่เห็นหรือว่าเชื่อในสิ่งเดียวกัน แล้วก็เป็นลักษณะที่เข้ามาผลักดันค่ะ ทำให้คุณกล้าลงมือทำในสิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะกล้าทำมาก่อน แล้วก็มาถึงดาวเสาร์นะคะ หัวใจของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญเช่นกัน เพราะว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะ เข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนก็ย่อมที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงในตำแหน่งนั้น แต่ว่าการเดินทางของดาวดวงนี้นะคะ ผ่านการปิดฉากอะไรบางอย่างในชีวิตมาแล้ว การเดินทางนี้เต็มไปด้วยความเชื่อความหวังและบทเรียน เมื่อมาถึงตำแหน่งของการทำงาน เป้าหมายใหม่ก็คือการสร้างรากฐานเส้นทางใหม่ๆนะคะที่มั่นคงกว่าเดิม อะไรที่ไม่ใช่สายงานที่คุณจะต้องทำอีกต่อไป จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบต่างๆค่ะ ต่อให้คุณจะไม่อยากเปลี่ยนก็ตามนะคะ แต่คุณจะรู้สึกว่ามันไปต่อได้ยาก ดาวเสาร์จะเข้ามาพังทลายสิ่งที่ไม่ใช่ออกไป หรืออย่างน้อยบริษัทหรือว่าหน่วยงานที่คุณทำงานอยู่นะคะ ก็น่าที่จะมีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือว่านโยบายอะไรใหม่ๆออกมา การได้หัวหน้างานหรือว่าผู้บริหารที่เคร่งครัด จริงจัง หรือนะคะคุณถูกคาดหวังให้ต้องขึ้นมารับบทของความเป็นผู้นำ มีภาระรับผิดชอบที่สูงขึ้น แต่คุณยังรู้สึกว่าไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่พร้อม หรือจากงานนะคะที่ทำด้วยความคุ้นเคยค่ะ ทำแบบชิลๆ ก็ต้องเริ่มนะคะ ต้องมาทำแบบมืออาชีพอย่างจริงจัง สำหรับเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระ ก็อาจจะต้องนะคะลงมือปรับเปลี่ยนระบบแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่การทำอะไรแค่พออยู่ได้ เริ่มมีการวางโครงสร้างนะคะ เป็นแผนระยะยาว หาทีมงานที่เหมาะสม หรือว่ามีแผนสำรองนะคะ การมาของดาวเสาร์คุณไม่ต้องห่วงเลยค่ะ การทำงานของพวกคุณต้องปาดเหงื่อแน่นอน แต่มันจะแฝงไว้ด้วยนัยยะที่สำคัญบางอย่าง ยิ่งตรากตรำนะคะ ต้องใช้ความอดทนมากเท่าไหร่ยิ่งดีค่ะ เราคนหนึ่งนะคะไม่ได้มองดาวเสาร์ในทางร้ายเลย เขาเป็นดาวที่ดึงศักยภาพของแต่ละคนออกมาได้ดีเลยเลยค่ะ แค่วิธีการของเขาค่อนข้างที่จะหักดิบไปหน่อยนะคะ มักที่จะสร้างเหตุให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือว่าติดขัด จนคุณต้องลุกขึ้นมาทำบางสิ่งบางอย่างค่ะ จากที่ไม่คิดว่าจะทำได้ก็ทำได้โดยที่ไม่รู้ตัว สำหรับดาวเสาร์นะคะในตำแหน่งนี้จึงไม่มีอะไรมากค่ะ ถ้าเกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย หรือว่าเปลี่ยนบทบาทการทำงานก็ไม่ต้องแปลกใจ ดาวมาอยู่แค่ชั่วคราวสั้นๆก็จริงนะคะ แต่มันจะเป็นโอกาสที่คุณจะได้ทดลองในสิ่งที่ไม่คิดว่าจะได้ทำ ซึ่งยังไม่สามารถที่จะบ่งบอกถึงความสำเร็จได้นะคะในแค่เวลา 95 วันนี้ แต่มันจะเป็นจุดตั้งต้นค่ะ ที่ทำให้คุณมีไอเดียนะคะ หรือว่าเห็นภาพการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงานได้อย่างจริงจังในอนาคต ตอนนี้สำหรับบางคนนะคะ ก็อาจจะมีการทำงานควบคู่กันไปแล้วด้วยก็ได้ เพื่อใช้ในการเปรียบเทียบนะคะ ก่อนที่จะตัดสินใจเลือกอย่างจริงจัง จังหวะนี้นะคะ ชีวิตของคนเรานะคะ มันไม่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าสำหรับคนที่มีรายได้ทางเดียว แนะนำว่าไม่ควรประมาทนะคะ มีแผนสำรองเผื่อหาทางหนีที่ไล่เผื่อไว้หน่อยค่ะ ก็ไม่เสียหาย และพอรับชมมาถึงช่วงนี้นะคะ ก็น่าที่จะได้เห็นรูปสินค้าที่ปรากฏขึ้นเป็นระยะค่ะ ตรงนี้แนะนำเผื่อไว้นะคะ กลับมาลองกดเข้าไปดูภายหลังก็ได้ ตัวสินค้าในแต่ละคลิปนะคะ จะปรากฏในหลายรูปแบบค่ะ ทั้งที่อยู่มุมด้านล่างซ้าย หรือว่าด้านล่างใต้คลิปไปเลยนะคะ และพอคลิกเข้าไปดูก็จะปรากฏรายละเอียดขึ้นมา ในขณะที่คุณยังรับชมคลิปอยู่ด้วยก็ได้ สินค้าที่อยู่ใน YouTube นะคะ จะมาจากร้านค้าใน Shopee ค่ะ ใครที่เป็นลูกค้าของ Shopee อยู่แล้วนะคะ ก็จะเข้าถึงสินค้าได้ไม่ยาก สำหรับคลิปนี้นะคะ เราขออนุญาตฝากสินค้าเหล่านี้ไว้ค่ะ เผื่อใครกำลังมองหาอยู่นะคะ บางส่วนก็เป็นสินค้าที่เราใช้อยู่เหมือนกัน ขอบคุณค่ะ เรามาดูช่วงรอยต่อนะคะ ระหว่างภพตนุไปที่ภพกดุมภะของดาวพฤหัสในช่วงปลายปีกันบ้าง ซึ่งดาวเสาร์นะคะ ก็จะย้ายกลับมากุมร่วมกับราหูในภพสุภะ สำหรับดาวเสาร์เราตีความไปแล้วนะคะ เพราะว่ามีความเชื่อมโยงกับราหูโดยตรง ฟังในคลิปของราหูได้ค่ะ ว่าดาวคู่มิตรนะคะ ในรูปแบบของดาวบาปเคราะห์เขาจะส่งเสริมกันในรูปแบบไหน เมื่อดาวการงานนะคะมาอยู่ในตำแหน่งของการเงิน ความตั้งอกตั้งใจอย่างจริงจังนะคะ ที่คุณทำกันในช่วงกลางปี บางส่วนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด มาส่งผลดีในช่วงนี้ค่ะ เข้ามาได้ทั้งในรูปแบบของตัวเงินนะคะ หรือว่าช่องทางโอกาสรายได้ใหม่ๆ มีการต่อยอดนะคะ จากทักษะความรู้แล้วก็ประสบการณ์ ค่าตัวในวิชาอาชีพก็อาจจะเรียกได้สูงขึ้น หรือว่าได้รับโอกาสนะคะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง ทำให้มีรายได้เพิ่มตาม สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปมันเริ่มออกดอกออกผล และในอีกความหมายหนึ่งนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณ เป็นเรื่องของการเจรจาต่อรองก็ได้ค่ะ ดูแล้วนะคะ ช่วงปลายปีคุณมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์ค่ะ รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งนะคะ ทั้งการชักชวนโน้มน้าว การลงทุน หรือนะคะ เพื่อการวางแผนอนาคตสำหรับปีหน้า คือพอเป็นดาวพฤหัสนะคะก็จะไม่ค่อยมองในทางลบสักเท่าไหร่ค่ะแต่ก็ใช่ว่าจะประมาทได้นะคะเพราะว่าก็ต้องพิจารณาองค์ประกอบของดาวดวงอื่นๆในช่วงเวลานั้นด้วยว่ามีจุดที่คุณจะต้องระวังอะไรเพิ่มเติมหรือไม่ตรงนี้นะคะแค่ให้คุณพอมองเห็นภาพแบบกว้างๆก่อนค่ะ ในช่วงนั้นนะคะคุณมีโอกาสเป็นส่วนสำคัญหรือว่าเป็นตัวเลือกที่เด่นๆนะคะกับการได้รับมอบหมายการได้รับความไว้วางใจการถูกพูดถึงหรือนะคะได้พบเจอคนที่สามารถทำให้โอกาสการงานบางอย่างหรือช่องทางการเงินเข้ามาหาคุณได้อีกทั้งนะคะก็มีเกณฑ์ของความสัมพันธ์จากต่างแดนโอกาสจากแดนไกลวิชาความรู้และก็การขยับขยายขอบเขตของการใช้ชีวิตจะมีผลลัพธ์ทางการเงินบางอย่างนะคะที่อาจจะเข้ามาโดยที่ไม่ใช่เป็นเรื่องฟลุกค่ะแต่ว่าอาจจะต้องแลกกับบางสิ่งบางอย่าง หรือนะคะเป็นลาภผลที่ได้มาจากการเดินทางไกลเช่นว่าคุณได้เครือข่ายสังคมที่ส่งเสริมกัน เรื่องของการที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลประโยชน์มันยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะคะเพราะว่าดาวเข้ามาแค่ช่วงสั้นๆคุณน่าจะได้เห็นภาพแล้วก็มองย้อนกลับมาที่ตัวเองอีกครั้งค่ะและอาจจะมีคำถามว่าสิ่งที่ได้มานี้มันตอบโจทย์ที่คุณต้องการมากน้อยแค่ไหนหรือว่าทางที่เลือกไปเนี่ยมันเหมาะกับตัวตนที่แท้จริงหรือเปล่าเกิดภาพสะท้อนตัวเองบางอย่างตรงนี้นะคะเพื่อเป็นการปรับแนวคิดค่ะทบทวนวิถีชีวิตขัดเกลาเป้าหมายให้มันชัดเจนขึ้นแค่2เดือนนะคะที่ดาวเข้ามาส่งผลมันยังไม่ใช่ข้อสรุปที่แท้จริงหรอกค่ะจากทั้งหมดที่คุณลงมือทำไปนะคะมันยังสามารถกลับมาปรับเปลี่ยนทบทวนได้ใหม่ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนถอยหลังแต่เพื่อเป็นการกลับมาแบบก้าวกระโดดสำหรับปีหน้าและจะว่าไปนะคะนี่เป็นเพียงแค่ช่วงทดลองสำหรับการมาของดาวเสาร์ของจริงเขาจะอยู่ที่ปีหน้านะคะปี 2569 ที่ดาวเสาร์จะย้ายเข้าภพกัมมะอย่างเต็มตัวจะทำอะไรเพื่อเป็นการปูรากฐานเพื่ออนาคตก็ควรเริ่มนะคะแต่ยังไม่ต้องรีบก็ได้ค่อยๆคิดค่อยๆพิจารณาค่ะ โดยที่นะคะจะต้องอ้างอิงจากดวงเมืองด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าการขยับของดาวลักษณะนี้นะคะก็เหมือนการเดินหน้าได้3ก้าวถอยหลัง2ก้าวนั่นแหละค่ะอย่าเพิ่งประมาทที่จะทำอะไรเกินตัวแต่ในขณะเดียวกันนะคะก็อย่าทำให้ตัวเองเสียโอกาสในสิ่งที่คุณควรจะได้ และสุดท้ายนี้นะคะถึงแม้ว่าในปี 2568 ดาวแต่ละดวงนะคะโดยเฉพาะเป็นดาวใหญ่จะขยับตัวในแต่ละช่วงแค่ช่วงสั้นๆแต่ไม่มีอะไรหรอกค่ะที่จะเกิดขึ้นแค่ผ่านมาโดยที่จะไม่ทิ้งร่องรอยอะไรไว้กับเรา ตรงกันข้ามนะคะมักที่จะมาปลุกความรู้สึกอะไรบางอย่างในตัวเราให้มันตื่นขึ้นค่ะแค่อาจจะไม่รู้ตัวกัน ปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีที่สำคัญอีกปีหนึ่งก็ว่าได้บางอย่างก็ต้องปล่อยไปนะคะบางความเชื่ออาจจะถูกท้าทายว่ายังคงต้องเชื่อแบบนั้นต่อไปไหม และบางความฝันก็จะถูกเรียกร้องว่าให้ต้องลงมือทำอย่างจริงจังสักที และบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังเดินอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคย นี่คือช่วงเวลานะคะที่เหมือนคุณกำลังเขียนบทใหม่ของชีวิต บทที่เริ่มต้นจากความเข้าใจในตัวเองอย่างลึกซึ้ง เพราะว่าคุณเพิ่งผ่านนะคะ เส้นทางที่ทั้งซับซ้อนและก็ท้าทาย จากอิทธิพลของมฤตยูในภพวินาศที่เหมือนพาคุณนะคะดำดิ่งลงลึกไปที่พื้นที่ส่วนตัวค่ะ ที่ไม่เคยถูกเปิดเผย เพื่อค้นพบบางสิ่งบางอย่างที่แท้จริงในตัวเอง และแม้แต่ดาวเสาร์กับราหูนะคะ ที่เดินร่วมกันอยู่ในภพสุภะผลักดันให้คุณมองไกลคิดไกล เปลี่ยนความเชื่อเก่าๆนะคะ เพื่อกล้าตั้งเป้าหมายใหม่ที่มันท้าทายกว่าเดิม บางช่วงคุณอาจจะรู้สึกไม่มั่นใจค่ะ แต่ความจริงก็คือ คุณกำลังเติบโตนะคะ ผ่านความไม่ชัดเจนเหล่านั้น ส่วนดาวพฤหัสในปีนี้นะคะทำให้คุณมีโอกาสกลับมาดูแลตัวเองได้ตั้งเป้าหมายใหม่ ได้เรียนรู้และได้รักตัวเอง โดยที่คุณไม่ต้องไปวิ่งตามใครค่ะ ขอแค่คุณกล้านะคะที่จะเป็นตัวของตัวเองอย่างมั่นใจ และหากคุณยังรู้สึกว่าเส้นทางข้างหน้าไม่แน่นอน ก็ขอให้เชื่ออย่างหนึ่งนะคะว่า ความไม่ชัดเจนในวันนี้นะคะ มันอาจจะเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยค่ะ ที่ฟ้ากำลังส่งให้คุณได้ตั้งหลัก อย่ากลัวที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่ากลัวที่จะต้องเลือกตัวเองก่อน เพราะคุณมีสิทธิ์ค่ะ ที่จะเติบโตในแบบของตัวเอง เป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนนะคะ ลัคนาราศีมิถุน และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ